รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรานำคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจในจังหวัดราชบุรีค่ะที่นี่นะคะนอกเหนือจากมีการทำการเกษตรเรื่องของการเลี้ยงโคนมแล้วนะคะเขายังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะนอกจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะเขายังทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะเราอยู่กันที่ปานขวัญแดรี่ฟาร์มค่ะที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในค่ะ วันนี้เดินทางเข้ามาในคาเฟ่ในจังหวัดราชบุรีค่ะบรรยากาศสบายๆสไตล์คันทรีค่ะเราอยู่กันที่ปานขวัญแดรี่ฟาร์มค่ะที่นอกจากจะเป็นฟาร์มแล้วนะคะยังเป็นคาเฟ่ที่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมมากมายเลยค่ะส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นนะคะวันนี้เราจะพาไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจค่ะวันนี้จะมาพูดคุยกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะปานขวัญแดรี่ฟาร์มค่ะว่าที่นี่เขามีเรื่องราวความเป็นมารวมถึงมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้เราได้ลงมือกันบ้างนะคะวันนี้อยู่กับคุณพี่กำพลพนะงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับมาพร้อมด้วยเสียงของสิงสาราสัตว์ต่างๆนะคะด้วยความเป็นธรรมชาติที่นี่ถามก่อนเลยว่า
ใช่ครับ
ปานขวัญแดรี่ฟาร์ม มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ก็ แบบว่าเอาแบบพอสังเกตนะเพราะว่าประวัติมันค่อนข้างยาวก็คือเราเริ่มเลี้ยงวัวนมเนี่ย
ค่ะ
มาตั้งแต่ ปี 2531
ค่ะ
ก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้วใช่ครับ
โอ้30 กว่าปีแล้วนะค่ะ
ก็คือเริ่มจากคือเหมือนพ่อแม่ทำฟาร์มวัวนม ก็คือเหมือนทำเป็นอาชีพเสริมแบบว่าทำนาแล้วก็ทำวัวนมด้วยคือเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ
ก็คือเหมือนพ่อแม่ก็ทำมาเรื่อยๆครับจนมา ถึงรุ่นเราเนี่ยก็คือพ่อแม่ก็ยังเลี้ยงวัวนมอยู่ ซึ่งก็คือมี ประสบปัญหาเรื่องการเลี้ยงวัวหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำนม
ค่ะ
เลี้ยงแล้วแบบว่ามันได้กำไรน้อยได้ผลผลิตต่ำ พอมาถึงรุ่นเราครับก็คือผมก็จะมีพี่ชายคนหนึ่งที่ทำฟาร์มวัวครับก็เข้ามาจัดการในส่วนนี้ครับเหมือนรับช่วงต่อมาเพื่อมาแก้ปัญหา เช่นแบบว่าทำยังไงให้น้ำนมเนี่ยวัวได้นมเยอะ ทำไงให้ได้ราคาสูงกว่าน้ำนมปกติ
ค่ะ
ก็คือมาจัดการเรื่อง สุขภาพวัว โภชนาการอาหารต่างๆแล้วก็สุขอนามัยต่างๆในฟาร์มในคอกครับเพื่อให้ได้น้ำนมคุณภาพแล้วได้นมเยอะด้วยเราก็มาจัดการพวกอาหารต่างๆครับพอเราเริ่มแบบว่า ทำได้ปุ๊บเราก็เลยแบบมองหาว่าทำไงเราจะเพิ่มมูลค่าให้นมเราซึ่งเรามีน้ำนมคุณภาพที่ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบ แปรรูปก็เลยแบบว่าลองหา product ก็คือเป็นนมพาสเจอไรส์ซึ่งแบบทานง่ายทานได้ทุกวันเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ทานได้เราก็เลยแบบมาแปรรูป
อืม
พอแปรรูปเสร็จปุ๊บก็คือลูกค้าทานแล้วติดใจก็คืออยากมาเที่ยวฟาร์มเรา เราก็เลยแบบเปิดเป็นท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาครับ
ทีนี้ในส่วนของการเลี้ยงวัวตรงเนี้ยค่ะปริมาณที่เราเลี้ยงนี่มีมากน้อยขนาดไหนคะ
ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ80 กว่าตัวครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
ก็ประมาณ30 ถึง 40แม่เรีครับประมาณนี้ครับที่อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้คือจำนวนตรงเนี้ยคือมากกว่าหรือน้อยกว่าที่ผ่านๆมา
คือมีช่วงที่เยอะแต่ว่าได้น้ำนมน้อยกว่านี้
อือฮึ
เราก็เลยเหมือนประมาณว่า จัดการโภชนาการต่างๆคือทำไงให้หนึ่งตัวได้น้ำนมเยอะ
ค่ะ
คือเหมือนตอนเนี้ย ในฟาร์มเราตัวหนึ่งก็ ค่าเฉลี่ยต่อปีก็20 กว่าลิตร
อา
ต่อวันนะครับ
ค่ะคือโดยปกติแล้วตัวน้ำนมที่เรารีดจากแม่วัวของเราเนี่ยค่ะเราใช้ในพื้นที่ของฟาร์มเราอย่างเดียวหรือว่ามีการส่งไปที่อื่นด้วยยังไงบ้าง
ก็คือหลักๆเนี่ยก็คือเราจะส่งให้กับสหกรณ์โคนมนะครับ
อืม
ของโคนมหนองโพ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรามาแปรรูปเพื่อที่จะส่งขายให้ลูกค้าแล้วก็ขายที่หน้าฟาร์มของเราแบบสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะพอเริ่มต้นจากการที่เรานำน้ำนมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาแปรรูปเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์นะคะตรงนี้เราจะเห็นอีกหนึ่งส่วนที่เราเห็นตามหน้าเพจหน้าเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีเป็นลักษณะเป็นฟาร์ม เป็นกิจกรรมที่เราทำตรงนี้เราแบ่งโซนเพิ่มเติมขึ้นมายังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเราเริ่มจากลูก มันเริ่มจากการเราเอานมออกไปขายนะครับ
ค่ะ
จนทำให้ คนรู้จักฟาร์มเรา
อ่าฮะ
แล้วเหมือน กลุ่มลูกค้าที่ทานนมเนี่ยก็จะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ลูกทาน
อ่าฮะค่ะ
อย่างเงี้ยครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบบอยากจะหากิจกรรมวันหยุดให้เด็กๆทานเด็กๆทำแบบไม่ต้องไปเที่ยวห้างไม่ต้องไปเล่นเกมหรือติดโทรศัพท์เงี้ยครับ
ค่ะ
เขาก็เลยแบบถามเราเราก็เลยออกไอเดียว่าเราจะ ขาย ประสบการณ์ยังไงให้กับลูกค้า
ค่ะ
ที่แบบมาเที่ยวฟาร์มเราเราก็เลยแบบมีแนวคิดว่าเราจะทำกิจกรรมแบบขายประสบการณ์การทำฟาร์มวัวนมว่าคนเลี้ยงวัวนมเนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างในหนึ่งวัน
อ่าค่ะ
โดยแบบเอามาทำเป็นกิจกรรมให้เด็กๆทำเป็น ฐานไปครับ
ค่ะ แล้วเราแบ่งโซนยังไงบ้างเพราะว่าจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นกรุ๊ปเป็นเซตเมื่อสักครู่นี้เขาจะต้องมีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้างคะ
ก็ เราจะแยกโซนก็คือจะมีโซนที่เลี้ยงก็คือจะเป็นโซนปิดเลยครับ
ค่ะ
ก็คือแต่ว่าเนี้ยเราจะอนุญาตให้ ทางพี่ไปด้วยครับทางทีมงานไปแล้วก็
ทีมงานค่ะ
เราจะแยกออกมาเป็นโซนด้านหน้าฟาร์ม
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่ามีกิจกรรมตรงนี้แล้วก็ห่างจากที่ฟาร์มเลี้ยงเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนวัวด้วยครับ
เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ให้สารอาหารหรือว่าให้อาหารอย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่มีการรบกวนวัวด้วยเพราะมันจะมีผลกับการผลิตน้ำนมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมโซนแรกไปตรงไหนก่อนดีคะ
ก็เดี๋ยวเราดูกิจกรรมก่อนไหมครับโอเคครับเดี๋ยวพาไป
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมว่าที่นี่ถ้ามาถึงแล้วนักท่องเที่ยวจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวไปชมเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อมาถึงที่นี่แล้วค่ะจะมีการแนะนำเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมแต่ละ
ใช่ครับ
เซตใช่ไหมคะว่าจะได้ทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ คือลูกค้าที่มาที่ฟาร์มปุ๊บจอดรถเสร็จแล้วก็จะต้องมาตรงจุดนี้จุดแรกครับก็คือจะเป็นจุดขายแพ็กเกจกิจกรรมแล้วก็ชำระค่าเข้าฟาร์ม
อ่า
นะครับตอนนี้ก็คือจะมีค่าเข้าฟาร์มคือ50 บาท สำหรับแบบผู้ใหญ่ก็คือ50 บาทเนี่ยใช้เป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้
ค่ะ อ่าฮะ
50 บาทเลยเช่นแบบเราซื้อกาแฟ70เราก็ จ่ายเพิ่มอีกแค่20ข้างบน
ซื้อบัตรเข้า50 บาทแล้วก็ลดกาแฟ50 บาทให้เขาเลยไหมไม่ต้องลดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนประมาณนั้นครับแล้วก็สำหรับเด็กก็คือมีแพ็กเกจกิจกรรมให้เลือกครับก็คือเราจะมีตั้งแต่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รีดนมวัว ทำไอศครีม ขี่ม้า
ค่ะ
เก็บไข่ไก่แล้วก็จะมีเซตตะกร้าหนึ่งตะกร้าครับแล้วไว้ป้อนอาหารสัตว์ก็จะมีอาหารสัตว์ทั้งหมด5อย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูด้วยว่ามีไปป้อนตัวอะไรบ้างนะครับ
ค่ะก็คืออันนี้จะมีเซตตั้งแต่ราคาตั้งแต่100
ใช่ครับ
กว่าบาท
ถึง 450 บาท
ไปจนถึง 450 บาทจะมีเซตนำนี้นะคะ
คือ ลูกค้ามาก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเซตใหญ่ใครอยากทำอันไหนเราก็มาเลือกได้เลยครับก็จะมีเซตย่อยๆตั้งแต่
ค่ะ
150 250 300 450
แต่ถ้าเกิดจะไม่ทำกิจกรรมเข้ามาอย่างเดียวก็ได้
ก็ได้ครับ ได้ครับ
ก็คือซื้อบัตร50 บาทเข้าไปแลกเป็นส่วนลดกาแฟได้อีก 50 บาทแล้วก็สามารถเดินชมถ่ายภาพ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าอยากทำกิจกรรมก็มีหลายเซต A B C แล้วก็
ใช่ครับ
D นะคะแต่150 จนถึง
ใช่ครับ
450 บาท
เราก็มีแบบเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ที่ฟาร์มอาหารครับมีจำหน่ายก็คือมาพักผ่อนได้เลยครับสำหรับ
ค่ะ
ลูกค้ามาเที่ยวได้เลยครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า มีตรงไหนบ้างที่น่าสนใจรวมถึงวันนี้จะได้ไป ทำไอศครีมด้วยใช่ไหมคะ
ทำไปแต่ครีมแล้วก็ไปรีดนมวัวด้วยเดี๋ยวจะให้พี่ทำหมดเลย
อ่ะ ได้รีดนมวัวด้วย ไม่จ่ายนะ450 อ่ะ
<laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ
อึ้งเลยค่ะพูดรวมอึ้งป่ะไปดูกันค่ะ ไปค่ะจุดแรกอันนี้คือ
ได้ครับ อันนี้คือเป็นที่สำหรับกิจกรรมรีดนมวัวครับ
รีดนมวัว
ใช่ครับ
อันนี้อายุเขาประมาณสักเท่าไหร่ได้คะเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณ4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ใช่ครับ
นี่เราเข้าไปรีดเขาได้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวให้ลองรีดเลยครับ
อันนี้คือน้ำนมดิบที่เราจะรีด
ใช่ครับนี่เราก็ เช็ดก่อน
เช็ดก่อน
ก็คือกำมืออย่างเงี้ยแล้วก็บีบ
ว้าว <laughs> พุ่งเลย
เดี๋ยวให้พี่ลองเลยครับ
จะออกใช่ไหมอ่ะ
อ๋อครับกำแล้วก็บีบก็คือออก
เขาไม่ดีดหนูนะ
เนี่ยครับไม่ดีครับหักนะครับ
กำอย่างนี้นะ แล้วก็
ใช่
อุ้ย ไม่ออก
ก็คือล็อกเอานิ้วโป้งนิ้วชี้ล็อกไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ
ล็อกไว้เลย แล้วเราก็กางหนังก้อยก็บีบตาม
ล็อกแล้วก็บีบ เอ้ยออกแล้ว คือเราต้องค่อยๆแบบนี้เพราะว่าเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ล็อก
แล้วก็บีบ
คือเหมือนล็อกไม่ให้นมที่อยู่ในหัวนมมันไหลกลับเข้าไปที่เต้า
อืม
พอเราบีบหมดเราก็ปล่อยมือคลายให้นมในเต้ามันไหลมาที่หัวนมเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วนี่เขาจะปริมาณต่อวันนี้เขาจะได้เยอะขนาดไหนอะคะ
ก็คือถ้าคือตัวนี้มันจะได้ไม่เยอะเพราะว่าเป็นวัวสาธิตเฉยๆแต่ว่าถ้าเป็นแบบในฟาร์มเราก็ค่าเฉลี่ยก็วันหนึ่ง20
ค่ะ
กว่าลิตรครับ
และอย่างน้ำนมดิบตัวนี้เราสามารถนำไปทำอะไรได้เลยไหมหรือว่าไม่สามารถทำได้
ของตัวนี้ครับเราจะ แบบไปให้ลูกวัวกินอะไรเงี้ยเฉยๆ
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าเราจะแปรรูปมันจะเป็นเครื่องที่มันคลีนกว่านี้
ค่ะอันนี้เราสามารถได้ทุกอันไหมทุกเต้าไหมอะ หรือไม่ได้
อันนี้มีเต้าเดียวเต้าหลัง
เต้าหลังอย่างเดียวเนาะ
เต้าหน้ามันบีบไม่ค่อยออก
อ๋อ
โอเคครับ
อันนี้ก็นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามารีดนมวัวได้นะคะอันนี้เป็น
ใช่ครับ มีแพ็กเกจให้เลือกเราก็
เขาเรียกว่าเป็นสาธิตเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำนมดิบของเจ้าตัวนี้ไปทำอะไรนะคะส่วนที่จะใช้ก็คือจะอยู่ในฟาร์มที่เป็นฟาร์มปิดอีกทีนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือให้แบบว่าได้ลองเด็กๆเนี่ยได้ลองรีดจริงๆเลย
อ่ะ วิถีชีวิตของผู้เลี้ยงวัวนม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อข้างๆนะคะอีกโซนหนึ่งอันนั้นจะเป็น ตัวน้อย อันนั้นคืออะไรเอ่ย
อันนี้คือป้อนนมวัวครับ
ป้อนนมวัวอันนั้นเราไปชมกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถัดกันมาเลยนะคะจากรีดนมวัวก็จะเป็น
ป้อนหญ้าใช่ครับ
ลูกวัว ตัวน้อยๆอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้2 เดือนครับ
2 เดือน คือปกติก็คือทานหญ้าแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ใช่ครับทานหญ้ากับทานนมครับ
ทานนมก็คือถ้าเกิดน้องๆเขาซื้อแพ็กเกจมาก็สามารถที่จะ นำนมกับหญ้ามาป้อนให้ได้
ใช่ครับมาป้อนได้ครับ
แต่มีตัวเดียวนะที่ออกมาโชว์
ใช่ครับวันนี้มีตัวเดียว
น่าจะอิ่ม
<laughs> อิ่มอยู่
<laughs> อิ่มหนำสำราญอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆหนูๆจะชื่นชอบมากเลยนะคะที่จะมาได้ถ่ายภาพกับเจ้าวัวตัวน้อยตัวนี้นะคะแล้วก็ให้อาหารเขาด้วยเดี๋ยวถัดไปจะเป็นโซนไหนคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดู คอกสัตว์อื่นๆครับที่เป็น เก็บมีเก็บไข่ไก่มี ป้อนอาหารกระต่ายเนี่ยครับจะพาไปดู
ค่ะ ก็คือไม่ใช่มีแค่วัวอย่างเดียวมีโซนสัตว์อื่นด้วยก็มีนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านหลังเราก็กำลัง
ใช่ครับ ใช่
กิจกรรมขี่ม้าด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมกิจกรรมอื่นๆกันต่อค่ะ
ใช่ครับ อะไรครับ
อ่ะกินให้อิ่ม
อิ่มเอาไปเก็บ
อิ่มลูก
เดี๋ยวค่อยกินตอนบ่าย
มาอีกหนึ่งโซนค่ะตอนนี้ก็จะมีโซนที่เขาเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ด้วยนะคะก็จะมีเป็นหญ้าเป็นแครอทเป็นอันนี้เป็น
อาหารเป็ดกับไก่ครับแล้วก็มีนมป้อนหมูด้วย
อาหารเป็ดกับไก่ มีนม อาหารนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะคะที่เราจะเข้าไปนะคะเดี๋ยวเข้าไปโซนนี้ ไปพอดีน้องๆเขาขี่ม้ากันอยู่
เชิญได้เลยครับ
ตื่นเต้นแล้วหวาดเสียว อันนี้รอเลยนะรอที่จะทาน อันนี้มีรวมกันเลยเหรอคะมีทั้งเป็ด
ใช่ครับ เป็ดไก่กระต่ายหมูแกะ
ไก่กระต่าย โอ้รออันนั้นรอทานใช่ไหม
อะไรครับ ใช่ครับ
หน้าจู้ออกมาจาก
อันนี้หมูครับเดี๋ยวป้อนหมูตรงนี้ได้เลยครับ
มีตรงไหนมาแต่เขาตามเรามานะ
เอานม
<laughs> เขาตามเรามาแบบน่าสงสารมากเลย
อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็ดครับ
เขาทานอะไรอ่ะ
อันนี้อาหารครับที่ในกระทะครับใช่ครับ
นี่นะ อ่ะค่ะได้เวลาทานค่ะลูกโอ้ใจเย็นค่ะ โอ้ย ใจเย็นค่ะลูกมือค่ะมืออันนี้มือค่ะ
หมดแล้ว
อันนี้เราไม่ได้ทำภาพ speed นะคะ
<laughs>
เป็นภาพปกติ หมดแล้วอุ้ยอันนี้อ่ะกิน
เลยครับ
หมดแล้วค่ะ bye bye พอแล้วนะเซตนี้อันนี้คือต่อไปเป็น
อันนี้เดี๋ยวไปให้กระต่ายครับ
น้องกระต่ายมาทางนี้หมดแล้วค่ะลูก ทีนี้เป็นน้องกระต่ายน้อยๆ
เรียก
มาแล้วค่ะ ข้างหลังไม่ใช่ลูก หนูหมดแล้วลูกหนูหมดติดแล้วค่ะ มาเร็ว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 
ตาเป็นเงาเลยครับ
ไม่ถึงไม่ถึงขอโยนนะ อ้าวมาไงอ่ะ
<laughs> อันนี้กระต่ายพันธุ์ใหม่
พันใหม่นะคะ พันไข่กระต่ายพันไข่ เดี๋ยวไม่ได้ทาน ถึงที่ น้องๆน่าจะอยู่ในโซนนี้เป็นเวลานานเชื่อว่าเพราะว่าจะมีแบบว่าสัตว์น้อยใหญ่ที่ให้ได้ออกมาแล้วค่ะเขาจะอยู่ในโพรงของเขาทางนี้ค่ะลูก
ใช่ครับ นี่มาใน
ทางนี้ค่ะ มา อันนี้ไม่ใช่ค่ะลูก จ้ะหมดแล้วจ้ะ ฝนมาแล้วด้วยจ้ะ มาเต็มแล้วจ้ะ
<laughs>
อ่ะต่อไปเป็นมา
เดี๋ยวก็เอา
ปิดรถเป้าอ่ะเดี๋ยวฝนเข้านะ อันนี้ก็รอคอยยังมีความหวัง
กระปอน นี่ครับขวด
เอาเหรอ ไม่ได้ยะ
นี่ครับ
จะอิ่มไหม แบ่งกันค่ะพอแล้วค่ะแบ่งกันค่ะ
อ่ะ
พี่ปิดดิคะปิดค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวเราเคาะเดี๋ยวมันก็มาครับ
อันนี้คือต่อไปเป็นอะไรคะ
ให้แกะ จริงๆหมูก็กินได้ครับ
เหรออันนี้ให้ใครมั่งอ่ะ
เดี๋ยวผมถือตะกร้าให้ครับ
อันนี้ให้ใครมั่งอ่ะ
ทั้งแกะกับหมูได้เลยครับ
อุ้ยฝนมาค่ะ นี่ก็คือบางส่วนเท่านั้นนะคะที่เราได้ร่วมกิจกรรมเนื่องจากว่าช่วงที่เราถ่ายทำพอดี ลมมรสุมเหมือนจะเข้ามาพอดีนะคะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูในเรื่องของกรรมวิธีในการนำนม
ครับ
มาแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วย
มา ใช่ครับก็วันนี้จะไปสาธิตก็คือทำไอศครีมทานเองอย่างง่ายเลยนะครับก็คือใช้อุปกรณ์ในครัวทำเลย
วันนี้สาธิตเป็นอะไรคะ อ่ะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
หลังจากไปร่วมกิจกรรมหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ น่าเสียดายค่ะที่เราได้ร่วมกิจกรรมไม่ครบทุกกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวคาเฟ่นะคะ เพื่อที่จะไปลงมือทำอีกหนึ่งกิจกรรม นั่นคือการลงมือทำไอศครีมด้วยตนเองค่ะ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหนจะยากจะง่ายขนาดไหน เราไปลงมือทำพร้อม ๆ กันค่ะ หลังจากที่เราไปลงกิจกรรมมาหลายจุดพอสมควรนะแต่ว่าด้วยสภาพอากาศแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปครบทุกพื้นที่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้จะมาดูเรื่องของการทำไอศครีมอย่างที่คุณพี่บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าเราสามารถทำได้เองง่าย ๆ
ใช่ครับ
ใช้อะไรบ้างคะ
ก็คือ วัตถุดิบเนี่ยก็คือจะเป็นนมหมดเลยนะครับก็คือจะมีสองส่วนก็คือจะเป็น
ค่ะ
นมสดก็คือเป็นนมอะไรก็ได้นะครับนมโรงเรียนเด็กๆที่แบบว่าได้นมโรงเรียนมาแบบ
อ่าฮะ ค่ะ
ทานไม่หมดหรือเอามาแปรรูปได้เป็นไอศกรีมก็คือใช้ได้หมดเลยเป็นรสเราจะใช้เป็นรสจืดนะครับ
ค่ะ รสจืดค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือวิปครีม
วิปครีม
วิปครีมเนี่ยก็คือ มันเป็นไขมันนมที่เขาสกัดมาเป็นวิปครีมที่เรารู้จักวิปปิ้งครีมเพิ่มวิปครีมนะคือตัวเดียวกันเลย
อือหือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็หาซื้อได้ตามแบบห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อได้หมดเลยครับใช้แค่สองอย่าง
ค่ะ ค่ะ อัตราส่วนนี่คือก็ไม่ได้เยอะนะ
นะครับ ใช้ 1 ต่อ 1ครับใช้หนึ่งใช่ครับใช้1 ต่อ
1 ต่อ 1 ค่ะ
1เลยครับ
แล้วก็มีเป็น
แล้วก็ อันนี้คือเป็นส่วนของส่วนผสมนะครับ
ค่ะ
แล้วนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ก็คือเป็น อุปกรณ์ในครัวได้เลยนะครับก็คือจะมี ถ้วยใบเล็กใบหนึ่งใบใหญ่ใบหนึ่งใบเล็กเนี่ยจะใช้ใส่ตัวส่วนผสมส่วนใบใหญ่จะใช้เป็นส่วนของน้ำแข็งที่ไว้ทำความเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเน้นก็คือถ้วยใบในเนี่ยต้องเป็นสแตนเลส
อือฮึ
นะครับก็คือเพื่อที่มันจะได้แบบว่า ส่งผ่านความเย็นไปถึงข้างในได้
ค่ะ
แล้วก็เกลือ จะเป็นเกลือละเอียดหรือเกลือเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ก็คือมีแค่นี้จริง
ค่ะก็คือน้ำแข็งใส่ในชามแบบนี้อ่ะนั้นเราลงมือทำเลยดีกว่าค่ะต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ๆใช่ครับ ลงมือทำขั้นตอนที่หนึ่งก็เดี๋ยวเราเท ให้พี่เทครับเท
ค่ะ
เทเนี้ยใส่
เป็นเกลือหมดเลยเหรอคะ
เทหมดเลยครับ
ค่อนข้างเยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณครึ่งถุง ได้ไหมประมาณครึ่งถุง
ใช่ครับก็ประมาณ 1 ส่วน 3ของถุงเล็กๆนะครับ
ค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วแล้วก็
แล้วก็
ใส่ตัว
ใช้ส้อมนะครับคลุกเกลือกับน้ำแข็งให้เข้ากัน
อุ้ยมันแข็งแล้วอะ
ใช่มันแข็งเร็วมาก ก็หลักการเดียวกับไอศครีมหลอดแบบงานวัดใช่เลย
ที่เราเขย่าเขย่าเนาะ
เหมือนกันเลยครับ
อืม
อันนี้สมัยก่อนที่ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้สูตรแบบเนี้ยครับ
เราอย่าพูดอย่างนั้นค่ะเพราะเราเป็นคนสมัยใหม่
<laughs> ใช่
<laughs> เราจะไม่เจอนะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำตัวถ้วยที่เป็นสแตนเลสตัวหนึ่งลงไปนะคะ
ใช่ครับ วางลงไปแล้วกดให้มันจมลงแล้วก็
กดให้จมน้ำแข็งลงไปนิดนึง
ใช่ครับเทส่วนผสมไปเลยก็ เป็น
อันนี้เป็นตัววิปครีม
วิปครีม
แล้วก็อันนี้เป็นน
ใช่ครับเป็นนมพาสเจอไรส์
มพาสเจอไรส์นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปึ๊บเรียบร้อย แล้วเราก็
เราก็ใช้ตะกร้อนะครับตีส่วนผสม
คนเลยนะคะ
ให้เข้ากันก็เป็นการคนไปในตัวเลยครับ เริ่มแล้วครับใช่ไหมครับ
เริ่มแล้วนะคะ
ใช่ครับแข็งแล้วครับ
มันจะเริ่มเซตตัวแล้วเราก็จะแคะออกมาแบบนี้
มันยังใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เราก็เหมือนขูดเหมือนผักอะครับ ใช่นี่ตีนิดนึงครับ
อันนี้ก็คือต้องตีขึ้นมาอีก
ตีอีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ปกติตัวไอศครีมตัวนี้ค่ะนอกจากที่เวลานักท่องเที่ยวมาเขาได้ทำเนี่ยเราทำขายด้วยไหม
อ๋ออันนี้จะไม่ได้ทำขาย ให้ลูกค้าทำอย่างเดียว
ให้ทำอย่างเดียว
ใช่ครับ
คือถ้าเราเป็นอยากจะได้เป็นรสชาติอื่นเราสามารถเติม
ใส่ใช่ครับใส่ส่วนผสมอื่นได้เลย
ไปได้เลยใช่ไหมคะ ตัวนมเนี่ยเราเปลี่ยนได้ไหมที่อาจจะเป็นนมแบบสตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ตัวนมมัน คือ เปลี่ยนได้แต่ว่ามันจะเจือจาง
อ๋อ แต่คือว่าระหว่างที่เราทำเนี่ยเราสามารถเติมรสชาติแต่งกลิ่นอื่นลงไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องทำให้เข้มเราก็คิดสูตรเองได้เลย
อ่า
นี่ครับแล้วก็
เรียบร้อยแล้วก็โรยหน้า
โรยได้เลย
ว้าว
ช้อนอยู่ที่พี่ใช่ไหมครับเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วนะคะพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายมาพอดีเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าตัวรสชาติเขาจะเป็นประมาณไหน อันนี้จะบอกว่าทำเองก็ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่จะเป็นพี่ที่เป็นคนคนทั้งหมดเลย อืม มันความนิ่มมากนิ่มละมุน ดีอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะฝีมือพี่ไม่ใช่ฝีมือหนู อ่ะทีนี้ก็คือเป็นตัวไอศครีมนะคะ ที่เราสามารถทำทานเองได้ทีนี้มาดู ผลิตภัณฑ์ของที่นี่กันบ้างดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่านอกเหนือจาก
นะครับ
การเลี้ยงวัวนมที่เราส่งน้ำนมดิบไปยังตัวสหกรณ์โคนมหนองโพแล้วเนี่ยก็มีการนำมาคิดค้นเองทำเป็นนมพาสเจอไรส์ตอนนี้เรามีแบบไหนบ้างยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ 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 ก็ อันนี้คือเป็นบางส่วนครับทั้งแต่ว่าเราจะมีทั้งหมด9รสชาติ
ค่ะ
ก็คือจะมีรสจืดช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ชาเขียวชาไทย กาแฟแล้วก็มีโลนมพองมันเนย
ค่ะ
รสน้ำผึ้งวานิลาครับ9 รสชาติ
อันนี้เรา อยู่ในแบรนด์ใช้แบรนด์ว่า
ก็คือปานขวัญแดรี่ฟาร์มเลยครับ
ปานขวัญเลดี้ฟาร์มตอนนี้ประมาณ
200 ml ครับ
200 ml เขาอยู่ได้นานเท่าไหร่
อันนี้คือหลังจากวันที่ผลิตเนี่ยก็จะอยู่ได้10วันครับ
10 วัน
ในตู้เย็น
แช่ในตู้เย็นค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อมาที่นี่แล้วนะคะ นอกเหนือจากจะได้ดูวิถีชีวิตของผู้ที่เลี้ยงโคนมต่างๆนะคะได้มาเก็บภาพบรรยากาศได้ร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถมาลงมือทำเองได้ด้วย
ใช่ครับ
ซื้อกลับไปได้ด้วยทีนี้ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจอยู่ทางบ้านอยากจะเข้ามาที่นี่
ใช่ครับ
มาเป็นหมู่คณะหรือว่า walk in เข้ามาเนี่ยสามารถรับได้ขนาดไหนยังไงบ้าง
ก็ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็คือ40 คนอะไรเงี้ยครับก็คือเรารับได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ หรือว่า walk in ก็มาได้เลยแต่ว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะขอ ต้องติดต่อเขามาก่อน
ค่ะอย่างเวลามาเป็นหมู่คณะนี่คือว่าเราจะมีวิทยากรคอยให้ข้อมูลด้วยไหมหรือว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ มีวิทยากรแบบว่าเราอยากจะศึกษาดูงานหรือว่าเราจะอยากทำกิจกรรมเป็นแบบกลุ่มก็จะมีวิทยากรพาทำ
ค่ะ
คอยบรรยายให้ครับแต่ว่าถ้ามาเป็น walk in เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำฐานอยู่แล้วครับ
เปิดวันไหนยังไงกี่โมง
ก็
ยังไงบ้างคะ
เปิดทุกวันหยุดทุกวันพุธครับ
หยุดวันพุธ
ใช่ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงคะเปิดถึงกี่โมง
เปิด 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ
10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะ ก็เดินทางมาได้นะ เส้นทางบอกเส้นทางนิดนึงอยู่ในโซนไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้คือเราอยู่ พื้นที่อำเภอบ้านโป่งครับจังหวัดราชบุรีใน
ค่ะ
Google Map มาได้เลยครับก็คือที่นี่ก็คือขออนุญาตประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีใกล้ๆร้านครัวลุงลง
อ๋อ
ของพี่จตุรงค์มกจกนะครับแล้วก็มีร้านบ้านบอสตูดิโอบ้านนากาแฟ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หมดละ
หมดแล้ว
<laughs> ก็คือมีร้านมีแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่หลายอย่างแล้วก็มีใกล้ๆวัดขนอนถ้าเราอยากจะมาดูพวกวัฒนธรรมอะไรครับก็อยู่ไม่ไกล
ค่ะ อันนี้เขาดีอย่างหนึ่งนะนอกเหนือจากที่เราจะมาในพื้นที่เขาแล้วยังเขายังประชาสัมพันธ์ให้กับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
ลูก ใช่ครับลูกค้ามาทำเราครึ่งวันก็ไปเที่ยวต่อได้หลายที่เลย
อืม
ก็จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวหรือว่าเราจะเลยไปสวนผึ้งก็ไม่ไกลจะเลยไปกาญจนบุรีก็ไม่ไกลครับ
ค่ะ มีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างคะเบอร์โทรเพจยังไงบ้าง
ก็เป็นช่องทางคือ Facebook ก็คือปานขวัญแดรี่ฟาร์มนะครับก็คือเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook เลยก็ช่องทาง TikTok ก็คือปานขวัญแดรี่ฟาร์ม
ค่ะ
ก็คือเข้าไปสั่งได้เลยครับก็จะมี การโพสต์ประชาสัมพันธ์ต่างๆกิจกรรม นมอะไรเงี้ยก็จะมีข่าวสารข้อมูลแจ้งเราเข้าไปสั่งใน
ค่ะ
inbox ของช่องทางโซเชียลได้เลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรียกว่าครบครันในทุกรูปแบบจริงๆนะคะน่าเสียดายวันนี้ฝนตกซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ไปขี่ม้าชมรอบปานขวัญ
ครับ
นะไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ